ปิดประตูเฮล เฮล ไอ้เหี้ย เหี้ยจะโคตรแจ็คพอตอ่ะ
เอาเอาเอาไอ้นั่นหายไอ้นั่นหายไปไหน
เหี้ยแล้วกูก็รู้ว่าเป็นโรคเหี้ยอะไรกับกูนะไอ้สัตว์
อ๋อไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอัพแม่งเดินนำหน้ากูแม่งไม่โดนไอ้เหี้ยมาโดนกูไอ้สัตว์
ไอ้นี่นี่กูอยู่ เปิดประตูมาเจอพอดีไอ้เหี้ย
แม่งเลย ไอ้เหี้ยแล้วประเด็นคือ
เอ้ยครับ
ไอ้เหี้ยอัพแม่งไม่โดนด้วยโดนกูไอ้เหี้ย กันกูว่ะ
เดี๋ยวแบ่งเรื่องให้
ไอ้เหี้ยกูจะเอาเลือดยี่ร้อยยี่ไอ้สัตว์ เอาเลือดกูไป
เลือดมึงแน่หายไปตอนตอนระเบิดแล้วแหละระเบิดแล้วของมันกระเด็นไหนเฮีย
โอ้โหไอ้เหี้ยพวกมือนี่นะ
มึงมึงไปโทษไอ้สองตัวที่มันเล่นกันเถอะไอ้สัตว์
โอ้โห ไอ้เหี้ย ป่วยอะไรวะเนี่ย
ตามมึงเล่นเลยวะ
ไอ้เหี้ยอะไรนะ
กระดูกไอ้ตา
โอ้ไอ้เหี้ยกระดูกไอ้เหี้ยตา เฮ้ยไอ้เหี้ยอยู่คนเดียวไม่ได้วะ กูต้องกลัวความร้อนวะ ไม่เจอกัน อ้าว เอาเจอกันแตกอ่ะ ไอ้เหี้ยใครทำเจอกันแตก เฮ้ยมีหลังประตูไหมไปไปไปมีหลังประตู เอาไอ้เหี้ยแล้วกูโดนเองด้วยไอ้สัตว์ เหี้ยอะไรวะเนี่ย ไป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 ทางไหน เพื่อน ใครไม่รู้ไปแล้วสามพันอ่ะสามพันเจ็ดอ่ะ ว้าว ไปเพื่อนโก ผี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  เหี้ยวะ เฮ้ยผีวะ อ้าวไอ้
ตบได้ไอ้เหี้ย
แค่มีกูไว้ไปว่าไอ้เหี้ยกูโดนตบไอ้สัตว์
กูโดนตบเหมือนกันแต่เริ่มมึงโดนอะไร
กูเหลือยี่สิบหกอะ ลดไปยี่สิบห้า เยอะอยู่ล่ะ
ไม่มีของตรงนี้ตามมา
คืออะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ยสองตัวบาทมันอยู่อีกฝั่งนะเว้ย
เราก็ไปหามัน ไปปะ
เฮ้ย เลยกูให้มึงนำไว้เพื่อน
ด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
ไอ้เหี้ยใครเข้าพาผีมาด้วยวะไอ้สัตว์ แล้วไอ้เหี้ยเอาไปวิ่งหน้าตั้งมาเลย อย่าไปวิ่งหน้าตั้งเลยเหี้ยอย่างเหี้ยเลย
นี่ของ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 
วิ่งเหี้ย
ไอ้เอื้อตายยังวะเอื้อตายยังวะไอ้เฟรมดูดิ
ไม่รู้กูไม่ได้เปิดแบบมาตอนเนี้ย
อ๋อเหรอ
แป๊บนะ
อ่ะ เอาโยนของเลยไว้
ไอ้เชี่ยเอื้อไอ้สัตว์กูแอบอยู่แล้วแม่งก็ล่อผีมาหากูไอ้เชี่ย
ในห้องมีของอยู่ในห้องมีของอยู่ เอื้อไม่ตายเอื้อไม่ตาย
ไหนมันอยู่ไหน
ไม่รู้ แต่แต่เหมือนมันจะไม่ตายนะไอ้เหี้ยเพราะผีแม่งเดินผ่านไปเลย
ครบแล้วนะ ครบใส่ก่อนแล้วกันนะ
อุ้ยของห้องนี้เยอะนะเว้ย
ของของใหญ่ของใหญ่ของใหญ่บอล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 
ไหนวะ
เจอกันเจอกันเจ็ดทัน
เฮ้ยเพื่อน เพื่อน
ฮะ
เดี๋ยวเอาของไปซื้อตู้นะมีสามรอบ
เออวะครับ
เออรู้แล้วไปเนี่ยไปที่ที่รถก่อนไปรถนี่ เข้าไปเข้าไปเออเข้าไป
เอาไปเอาไปใส่รถเหรอ
เออใส่รถใส่รถกูรู้ห้องแล้วมึงรู้ห้องกันอ่ะ
ฮะ
อ๋อรู้แล้วห้องห้องที่สองรู้แล้ว
เออเอาไปไว้ห้องสองเลยก็ได้โอ้
อ้าว
โอเคกูไปละกูใส่ห้องสองละ
ไอ้เหี้ยเหี้ยวแดกไอ้สัตว์
หรือมึงจะหรือมึงจะเอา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 รถไปไว้ก่อนเอารถไปไว้ก่อนก็ได้
ลบไปไว้ก่อนไหม
หาของรอไว้
แต่ห้องนี้ของเยอะนะเว้ย หลังตู้เนี่ย
นี่ไงห้องต่อไป
เนี่ย
เออเออเออเศษเล็กเศษน้อยเอาหมดอ่ะ
เอาหมดไอ้เหี้ยเป็นตังเอาหมด
รอเฟรมส่งก่อน
ไอ้เหี้ยเด็กเหี้ยมา พ่อมาไอ้สัตว์พ่อมาไอ้เหี้ย ครับ ครับ ไอ้เหี้ยเด็กเหี้ยไอ้สัตว์ โอ้โหมึงเห็นไหมเนี่ย
บอลบอลบอลช่วยของบอลฮะ
ฮะ
ฮะฮะ ของใหญ่นะ อ่ะเร็วสองหมื่นสี่นะสองหมื่นสี่
มันไปยัง
เนี่ย
ไอ้บ้า ไปแล้วไปอยู่แล้ว
เสียงมันยังอยู่เลย
ไอ้เหี้ยมันหายไปแล้วไอ้สัตว์
ลูกโป่งโคตรเยอะเลยแม่เย็ด
เออโคตรพ่อโคตรแม่เยอะ
พี่เล็กพี่เล็กพี่เล็ก
ไอ้เหี้ยมึงเอาช่วยกูชิ้นใหญ่ก่อนดิ
ใส่ได้เหรอวะชิ้นใหญ่เนี่ย
ได้ได้ ได้ไหม
ไอ้ตั้มมันไปไหนแล้ว
ไม่ได้เดี๋ยวกูติวกับไอ้เหี้ยตาไปไว้นู่นหรอ อ่ะไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้สัตว์
ตามกันซะเหี้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยไม่ตายแล้ว ไอ้เหี้ยมันเอาออกห้องไม่ได้เว้ยไอ้เหี้ยผีเหี้ยนะไอ้เด็กเหี้ยนั่นก็ ไอ้เหี้ยไอ้ผีเด็กเหี้ยไอ้สัตว์ กู ตายใครเหี้ยเฟรมเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยไม่จะเอาพินออกละไอ้เหี้ยไอ้ผีเหี้ยแล้วยังมาอีกนะ
หัวเต็มรถเหี้ย
ไอ้ไอ้ตามเอาลูกอันนี้เอาดิกูจะเอารถเข็นไปไอ้สัส
ไอ้เหี้ยหัวเต็มเลยสัส ไอ้เหี้ยตาจะเอาเขาพินไปไงวะนะ
เหี้ยพาเลือดกูรถไอ้สัตว์
โอ้ขาดอีกเยอะเลย
เอาพินเนี่ยไอ้เหี้ยจากหมื่นแปดไอ้สัตว์เลยหมื่นสี่มึงคิดเอาเถอะ
มึงหมุน
มึงว่าสองคนนี้มีคนตายอีกคนไหม
ไอ้ตามึงไม่พูดวะทำไมมึงเงียบวะ
ไม่น่า อะไอ้ตาแม่งเม้มจัดไอ้เหี้ย
มันปิดไมค์มันเนาะ
จับเลยจับเลย ตายตายเลย
ได้เวลาฮีโร่
ไปได้เวลาฮีโร่แล้วไอ้เหี้ยไป
หนีไอ้เหี้ย
ตามึงไม่พูดวะเงียบจังวะ มึงปิดไมค์วะตัวบีวะ
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย เจ็บ
เออ
เอ๊ะมันมืดจังวะ
เฮ้ยเฟสสุดท้าย เรียบร้อย
ร้อย
ขอเลื่อนเลื่อน
ไอเด็กเหี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยตาคนเดียวแล้วไอ้สัตว์
ไปสองคน
ไอ้ตาไอ้เอื้อนี่วะ
สองคน
ทำไมมึงเงียบวะ เม้มวะ
เอ็มดีอยู่หน้า
อีเหี้ย เนี่ยเล่นเกมไม่สนุกดีวะมีหัวร้อนไหมวะตา
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
โง่ไงสัตว์
เป็นแต่สงสารว่ะ <laughs> ไอ้เหี้ย
ไอ้ใครจะช่วยก็ช่วยมึงกู ไม่ไม่ต้องมากับกูไอ้เหี้ยมึงอะไปไหนก็ไปไอ้สัตว์
เดี๋ยว ไปตามก่อนกูเนี่ย
ไอ้เหี้ยเว้ย